ถามเรื่องของอาการป่วยของพี่แหลม คืออันนี้ตั้งแต่ย้อนไปตั้งแต่ล้มเลยใช่ไหมคะแนทมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โหจากที่คุณพ่อล้มมันตั้งแต่เดือน กุมภาค่ะช่วงนั้นก็คือคุณพ่อเขาก็แบบว่า คือเข้า ICU เลยนะคะช่วงนั้นแบบเพื่อนๆหลายๆคนก็โทรมาเราก็บอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อมากแบบว่าตอนนั้นพูดตรงๆว่าคุณพ่ออาการค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะเพราะว่า เหมือนพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อก็ไม่มีแรงเลยแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยแทบจะแบบนอนอยู่เฉยๆเลยอะค่ะแล้วตอนนั้นแบบ แนทก็พยายามทำทุกทางอะค่ะก็พาพ่อไปโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเลยเขาก็บอกว่าเหมือนร่างกายคุณพ่อเซลล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเหมือนหยุดทำงานไปชั่วขณะเหมือนร่างกายระบบย่อยอาหารทุกอย่างหยุดทำงานไปตั้งแต่ตอนที่เข้าห้อง ICU เหมือนสมองมันแบบว่าหยุดสั่งการไปชั่วขณะอะค่ะตอนนั้นเนี่ยก็แบบเครียดมากเลยไม่รู้จะทำยังไงก็เฝ้าได้แต่แบบอธิษฐานอย่างเดียวว่าขอแบบขอพระเจ้าช่วยให้พ่อฟื้นขึ้นมาขอให้มีหนทางไหนก็ได้ที่ทำให้คุณพ่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบว่าแนนยังไม่พร้อมที่จะแบบให้พ่อจากไปนะตอนนั้นรู้สึกว่าแบบ คือ เราหมดกำลังใจแล้วอะค่ะตอนนั้นคือแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะขนาดคุณหมอเองเขาก็บอกว่าถ้าพ่อกินเองไม่ได้อะต้องใส่สายอาหารตลอดเวลานะแล้ววันที่พ่อใส่สายอาหารนะคะ คุณพ่อเขาร้องไห้เลย เขาเจ็บมากเขาก็ไม่ยอมใส่คือทำยังไงก็ไม่ยอมใส่เพราะตอนนั้นคุณหมอบอกว่าโซเดียมตกทุกวันแบบเนี้ยคือมีโอกาสที่จะหลับแล้วหลับไปเลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเนี่ยก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะแต่ว่าก็มีสายจากคุณอาบางมีนะคะคุณเพื่อนคุณพ่อเขาบอกว่าเขามีวิธีที่จะแบบช่วยพ่อนะแบบให้ลองไปทำฟื้นฟูดูปรากฏว่าพอไปทำแล้วแบบร่างกายคุณพ่อเขาฟื้นกลับคืนมาด้วยกำลังใจจากแบบทุกคนรอบข้างด้วยแล้วก็ด้วยการทำฟื้นฟูด้วยทำให้พ่อแข็งแรงมากอะค่ะก็ต้องขอบคุณพี่นกนะคะกำลังใจสำคัญของคุณพ่อนะคะขอบคุณอาบางมีแล้วก็ขอบคุณดร.นฤดมมากๆนะคะวันนี้คุณพ่อก็กลับขึ้นมาแล้วแบบแข็งแรงขึ้นเยอะเลยในสำหรับร่างกายคุณพ่อ
คุณพ่อไปรักษานานขนาดไหน
ก็จริงๆก็เดือนนึงนะคะที่ฟื้นขึ้นมาก่อนหน้าเดือนนึงเนี่ยคือช่วงเดือน ก่อนหน้าสิงหาคือมิถุนายนน่ะคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลทุก3วันเลยค่ะ เข้าทุก 3วัน
อ๋อไม่ได้อยู่ยาวใช่ไหมลูก
ตอนแรกอยู่ยาวก่อนอยู่
อยู่ยาวมาก่อนแล้ว
อ่า
ยาวมาก่อนแล้วแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านพอกลับมาอยู่ที่บ้านก็ไม่ไหวเพราะว่าเหมือนโซเดียมตกค่ะก็กลับเข้าโรงพยาบาลพอกลับเข้าโรงพยาบาลเติมโซเดียมออกมาได้2วันกลับอีก
7เดือน
อืม
ออกมาได้2วันกลับอีกอยู่อย่างเงี้ยเป็นเดือนเลยค่ะที่แบบเข้าออกเข้าออกเป็นเดือนแล้วหนูก็แบบณตอนนั้นคือหมอเขาจะใส่สายให้อาหารแล้วคือจะเหมือนผู้ป่วยที่ต้องใส่สายอาหารตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นคือก็แบบเศร้ากันหมดอะค่ะก็แบบสงสารพ่อกันก็ร้องไห้เพราะแบบมันเจ็บมากเวลาที่ต้องใส่ตลอดเวลา
แล้วมันจะมีหนักอีกช่วงติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมที่แนทบอก
จากวันนั้น
ใช่ๆตอนก่อนหน้านั้นคือติดเชื้อในกระแสเลือดก็เลยส่งผลให้แบบร่างกายแบบระบบหยุดทำงานชั่วขณะเนี้ยค่ะเหมือนร่างกายหลับไปเนาะเหมือนแบบเซลล์หยุดทำงานสมองหยุดทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีแทรกซ้อนอะไรบ้างไหม
ณตอนนั้น ตอนนี้ไม่มีแทรกซ้อนเลยค่ะแข็งแรงขึ้นแบบมากเลยต้องเฝ้าระวังตอนนี้
แต่ณวันนี้อาการไม่ต้อง
เป็นอาการของโซเดียมอย่างเดียวเลยค่ะ คือร่างกายคุณพ่อจะผลิตโซเดียมได้น้อยในก่อนหน้านี้คือเหมือนแบบผลิตออกมาแล้วก็ฉี่ออกไปเขาเรียกว่าอะไรนะขับถ่ายออกจากร่างกายหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าณตอนนี้พอร่างกายเริ่มฟื้นฟูก็เริ่มดูดซึมอาหารได้โซเดียมก็เลยคงที่มากขึ้นไม่ค่อยตกแล้วเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องอาหารการกินแล้วก็การพักผ่อน ก็คุณพ่อก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารเยอะๆทานโปรตีนเยอะๆต้องทานไข่วันละ8ลูกนะคะ
แล้วยังต้องไปเติมโซเดียมอยู่อีกไหม
ใช่ ไม่ต้องแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็
ท่านมีกำลังใจมากแค่ไหนกับการที่แบบว่าสดใสขึ้นทุกวัน
ใช่ พ่อเขา happy มากขึ้นเยอะเลยอะค่ะ เขาดูมีกำลังแล้วก็จากแต่ก่อนตอนที่เขาเข้า ICU ออกมาเนี่ยพอเริ่มฟื้นเขาไม่ทานข้าวเลย
อืม
หนูพยายามป้อนข้าวอะเขากินได้แค่2คำต่อมื้อหนึ่งค่ะบางมื้อก็กินแค่คำเดียวอย่างเวลาแบบจำได้เลยว่าแบบให้กินพิซซ่าของโปรดก็จะกินแค่คำสองคำอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยสามารถทานข้าวจานใหญ่ๆได้แล้วแล้วก็แบบดูแบบ enjoy กับการทานอาหารมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
อย่างพ่อลูกให้กำลังใจกันยังไงบ้างเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเวลานั่งคุยกัน
ใช่ หนูก็จะบอกพ่อเสมออะค่ะว่าแบบหนูรักพ่อมากๆแล้วหนูก็อยากให้พ่อแบบมีชีวิตนานๆจนกว่าแบบเลม่าจะแบบว่าเรียนจบไปเลยนะพ่อพ่อต้องเห็นความสำเร็จของหลานพ่อก่อนนะแบบพ่อต้องได้ใช้เวลากับหลานเยอะๆก่อนนะหนูอยากให้พ่อแบบอยู่กับหนูไปนานๆเนอะเพราะว่า หนูรักพ่อมากแล้วหนูก็
อืม
<laughs> มีพ่ออยู่คนเดียวเวลาที่พ่อป่วยหนูเห็นรูปพ่อหนูทำใจไม่ได้เลย ใช่
อืม
แต่วันนี้หนูดีใจมากค่ะ
อืมแล้วตอนนี้พ่อเป็นไงบ้างอืม
แล้วพ่อเขาส่งกำลังใจกลับมายังไงให้เราบ้าง
พ่อเหรอคะ
เออ
เขาไม่อยากเห็นหนูร้องไห้คือทุกครั้งขอบคุณค่ะคือทุกครั้งที่หนูอยู่กับพ่อหนูไม่เคยร้องไห้เลยเพราะว่า พ่อจะบอกกับหนูตั้งแต่เล็กๆว่าแบบ หนูอะห้ามร้องไห้นะเขาไม่ชอบให้หนูร้องไห้หนูก็จะไม่เคยร้องไห้กับเขาเลยแล้วก็จะพ่อเป็นคนตลกหนูก็จะแบบทำอะไรให้พ่อตลกแบบคุยตลกกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ให้เห็นว่าเราเศร้าแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่
ในส่วนของเราเป็นลูกเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเราเป็นลูกสาวด้วยแล้วต้องแบบว่าดูแลคุณพ่อ
โหตอนที่พ่อแบบเข้า ICU หนูนอนไม่หลับเลยหนูก็อธิษฐานให้คุณพ่อทุกคืน หนูขอพระเจ้า แสดงการอัศจรรย์ให้คุณพ่อกลับคืนมาตั้งแต่วันที่พ่อแบบว่านอนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแบบบางคนก็โทรมาบอกว่าแบบว่าให้ทำใจนะแนทอะไรอย่างเงี้ยแบบมันคนที่ติดเชื้อในกระแสเลือดมันยากมากอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นคือหนูก็แบบได้รับแบบ ทั้งกำลังใจแล้วก็แบบว่าคนที่บอกว่าแบบให้เราทำใจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราไม่เชื่อว่าพ่อเราจะแบบไปแล้วอะไรเงี้ยหนูเชื่อว่าพ่อจะมีอายุที่ยืนยาวกว่านี้แบบว่าพ่อจะต้องไม่หยุดอยู่แค่นี้อย่างเงี้ยค่ะหนูอยากให้พ่อแบบอยู่กับหนูไปจนหนูแบบจากโลกนี้ไป
แสดงว่าสิ่งที่เราขอไปก็คือปาฏิหาริย์ที่มีจริง
ใช่ค่ะเป็นปาฏิหาริย์มากๆขนาดคนที่เขาบอกว่าให้หนูทำใจอ่ะยายหนูเองอ่ะบอกว่าพ่อ50-50นะแนทอย่างเงี้ยเขาช็อกกันหมดเลยแบบมีแต่คนตกใจทั้งนั้นเลยว่าทำไมพ่อถึงแบบกลับขึ้นมาแบบขนาดนี้แบบฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้แล้วก็ฟื้นขึ้นมาเลยแบบเนี้ยค่ะแบบทุกคนก็แบบตกใจมากค่ะ
อย่างไป follow up ล่าสุดคุณหมอว่ายังไงบ้างกับอาการที่คุณพ่อดีขึ้นแบบว่า พลิกไปเลยอ่ะ
คือ คุณหมอก็บอกว่าพ่อดีขึ้นมากค่ะแล้วก็ร่างกายก็ฟื้นฟูขึ้นเยอะตอนนี้เขาก็ห่วงแค่ว่าเรื่องอาหารแค่นั้นเองอยากให้พ่อทานเยอะๆเขาก็ห่วงวิตามินเขาก็แบบว่าจ่ายเป็นพวกวิตามินให้คุณพ่อค่ะแต่ว่าเรื่องอื่นๆเรื่องโรคแทรกซ้อนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กังวล
ก็คือดีที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว
หลังจากนี้นะจะ
ใช
หรืออะไรอย่างไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยใช่ไหมนะ
่ คือก่อนหน้านี้คุณพ่อเขาก็มีแบบว่าไขมันพอกตับหรือว่าอาจจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรคะโรคปอด
โรคตามอายุ
โรคตามอายุแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นหนักค่ะคือด้วยความที่ร่างกายเขาค่อนข้างแข็งแรงเหมือนได้รับเขาเรียกว่า คนโบราณสมัยก่อนนะคะเขาจะแข็งแรงมากคุณพ่อเขามียีนอย่างนั้นอยู่อ่ะเขาแข็งแรงมากเขามีภูมิใช่เขาแข็งแรงมากค่ะแบบตับไตไส้พุงอ่ะโดนยาไปเยอะมากแต่ว่าไม่เป็นโรคไตเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีภูมิ แล้ววันนี้คุณพ่อกลับมาสดใสแล้วแนทวางแผนไหมว่าอยากพาคุณพ่อไปไหนหรือว่าอยากจะพาคุณพ่อไปฟื้นฟูหรืออะไรยังไงมั้ย
อุ้ยพอคุณพ่อเริ่มเดินได้หนูก็พาไปกินข้าวริมทะเลก่อนแล้วแบบ การที่พ่อฟื้นมาครั้งเนี้ยมันทำให้แม่ของหนูอะคือกลับมาที่จะอยากดูแลพ่ออยากมามองมาคุยกับพ่อว่าพ่อเป็นยังไงบ้างจากแบบก่อนหน้านี้แบบคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ณตอนเนี้ยมันทำให้แบบครอบครัวหนูกลับมาคุยกันได้กลับมาแบบไปทานข้าวทานอาหารร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อว่าคุณพ่อก็
อืม
happy อะค่ะคุณพ่อมีความสุขมาก
แล้วอย่างวันนี้เขามาเขาเป็นยังไงบ้างเขาแบบ
โอ้ยดีใจมาก
เดินเร็วมากเลยนะแล้ว
ใช
แม้พยาบาล่ยังเดินตามไม่ทันนะ
ใช่คือแบบโอ้โหกระฉับกระเฉงมากคือแบบว่า active ตลอดเวลาแล้วก็กินข้าวเยอะคุยเยอะคือแบบยิ้มหนูเห็นรอยยิ้มคุณพ่อตลอดเวลาแล้วก็เห็นแววตาที่แบบสดใสแววตาที่แบบไม่ได้ซึมเศร้าไม่ได้รู้สึกแบบท้ออีกแล้วอะค่ะใช่
อืมอีกเรื่องหนึ่งตอนที่รักษาตัวพี่ขอย้อนนิดนึงเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราต้องแบกรับแค่ไหน
ค่ะค่ะ ค่ะ คือ ค่าใช้จ่ายเนี่ยณตอนนั้นอะ ตอนที่แบบ คุณพ่อก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณนึงค่ะเราก็ใช้ทั้งเงินเก็บคุณพ่อแล้วก็เงินของหนูช่วยคุณพ่อแต่ณวันเนี้ยค่ะก็มีพี่นก
ครับ
ที่เข้ามาช่วยในเรื่อง support ในเรื่องนี้
จริงๆก็เป็นเงินไม่ใช่เงินของผมนะมีเงินของหลายคนต้องขอบคุณหลายคนคุณเสกโลโซก็เอาของไปบริจาค
ค่ะ
ก็ได้มาตั้งหลายหมื่นนะพี่เสกโลโซรู้สึก90,000ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีการจัดงานเกิดขึ้นก็ได้มาอีก300,000กว่ารวมกันก็ประมาณ400,000กว่า
ค่ะ ใช่
เงินเก็บคุณพ่ออีกแล้วก็รักษาพยาบาลตอนนี้จะหมดละพอจะหมดปุ๊บก็พี่โอลานก็เอามาจัดงานอีกคอนเสิร์ตที่แล้วได้ไป300,000
ใช่
340,000นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมารวมกับงานนี้นะครับตอนนี้เงินจากก้อนแรก 400,000 กว่าบาทนะฮะที่กลุ่มพิเศษกับกลุ่มที่จัดงานชุดแรกเนี่ยนะฮะทำไปเนี่ยนะฮะก็กำลังจะหมดพอดีแล้วก็ได้เงินก้อนพี่โอมาแล้วก็มาต่อยอดด้วยเงินของพี่แอดกับพี่เล็กคาราบาวแล้ววงคาราบาวคุณทอมดันดีคุณอะไรอะไรคนเนี่ยนะฮะคุณไข่มิลีโอน่าอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
เชื่อว่าเรายังมีกองทุนที่จะฟื้นฟูให้พี่แหลมกลับมาได้ค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
และพี่แหลมก็พูดอยู่เสมอว่าไม่อยากใช้เงินลูก
อืม อืมอืมอืม
เขาพูดเองเลยนะครับเขาไม่อยากใช้เงินใครไม่อยากให้ครอบครัวเดือดร้อน แบบกลัวว่าครอบครัวจะเดือดร้อนด้วยความรักด้วยความรักเขารักลูกจริงๆแล้วเขาก็บอกว่า ไม่รักษาได้ไหมโรงพยาบาลแพงๆเนี่ย
อ่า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 
ผมก็ พูดไม่ถูกครับเราก็ได้แต่จะบอกว่าชีวิตพี่มีค่ามากกว่านั้นน่ะเพราะงั้นพวกเราต้องร่วมกันเพราะงั้นนี่คือเหตุผลที่พี่แอดคาราบาวพี่เล็กคาราบาวพี่โอพี่ สายล็อกทั้งหมดมารวมตัวกันเพราะว่าเรารู้ดีว่าป๋าเป็นคนยังไง ป๋าจะไม่ยอมรักษาด้วยซ้ำเพราะว่ากลัวว่าครอบครัวต้องเดือดร้อน
อืม อืมแต่
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ณวันนั้นคือมันไม่ได้ถึงขนาดมหาศาลเลยใช่ไหมแนท
มันก็
ก็ทยอยทุกวันแล้วครับ
หลายแสนอยู่นะคะ
วันครั้งหนึ่งก็ 200,000 300,000 200,000 300,000เติมเลือดทุก2
เกือบล้าน ใช่ คือ ตั้งแต่
วัน 3 วัน
ใช่ตั้งแต่ถ้าตั้งแต่กุมภาพี่นก
ฮะ
หนูลองนับดูก็เป็นล้านอยู่เหมือนกันค่ะ
โอ
ใช่เป็นล้านอยู่เหมือนกันเพราะว่า
้
ยังต้องใช้อีกเยอะไหมอันนี้ไม่มั่นใจเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อดีขึ้นมากแล้วแต่ว่า
คือเราห่วงอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อพี่ดีขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะมีอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ณตอนเนี้ย
เราต้องตามรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ก็ยังต้องใช้เงินเยอะอยู่เพราะว่าคุณพ่อยังต้องแบบเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดเพราะว่าต้องอัปเดตอาการอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นค่าใช้จ่ายหมดเลย
ครับ ทุกอย่างแต่ดีขึ้นนะฮะพี่แหลมลุกขึ้นมาออกกำลังกายนิ้วมือแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่
เริ่มเอากีตาร์มาจับแล้วนะครับ
ใช่
ผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะกระตุ้นให้ความเป็นแหลมมอริสันของพี่เขาเนี่ยลุกขึ้นมาการลุกขึ้นมาเดินได้ในครั้งแรกๆก็เกิดจากงานที่แล้วเนี่ยแหละครับที่ทำให้ลุกขึ้นมาได้จากงานวันนี้อาจจะทำให้กลับมาเล่นกีตาร์ก็ได้นะ
ค่ะ ใช่